สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็จะมาแจ้งแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่รออยู่จริงๆแล้วนะคะแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ TrueMove ดี แท็ก แล้วก็ AIS ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะไม่แตกต่างจากเดือนตุลานะคะ เหมือนกันเลยนะคะ วิธีการสมัครรหัสสมัครแพ็กเกจเสริมนะคะ ก็คืออันเดียวกันเลยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ยังสามารถใช้รหัสหรือว่าสมัครของแพ็กเกจเดือนตุลาได้เลยนะคะ หมอนก็เลยต้องลงช้า แต่วันนี้ขอบอก AIS ก่อนนะคะ เป็นระบบเติมเงินนะคะ สามารถซื้อซิมใหม่ ห้าสิบ บาท ลงทะเบียนแล้วเติมเงินเข้าไปแล้วเราก็สมัครได้เลย แพ็กเกจเสริมที่หมอนจะพูดต่อไปนี้เป็นแพ็กเกจที่ลดปริมาณ ลดสปีดนะคะ เพราะว่าตัวที่ไม่ลดสปีดหมอนลงให้แล้วก่อนหน้านี้เพราะราคามันสูงจริงๆ ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะก็มาเอาสมัครแพ็กเกจที่ประมาณ สองร้อย บาทหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้นะคะ สำหรับแพ็กเกจในเดือน พฤศจิกายนนะคะ ในเครือข่ายของ AIS นะคะ หลายคนก็รออยู่นะคะ ตอนแรกจะไม่พูดถึง แต่ก็ต้องพูดถึงนะคะ เอาราคา สามร้อย บาทต่อเดือนก่อนนะคะ สำหรับแพ็กเกจนี้เน็ต สี่จี หรือ ห้าจี เต็มสปีดได้มา ยี่สิบ กิกนะคะ จากนั้นจะใช้ความเร็วต่อเนื่องที่ สิบห้า เมกะบิตอีกจำนวน หกสิบ กิก นะคะ เมื่อเราใช้งานครบหมดแล้ว ความเร็วจะปรับลดลง หนึ่ง เมกะบิตนะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่าย ได้เน็ตแถมฟรีมาให้อีก สิบ กิกนะคะ สามารถใช้งานได้ตลอด สามสิบ วัน ได้ Wi-Fi AIS ฟรีนะคะ แพ็กเกจนี้ สามร้อย บาท ราคารวมภาษี ถ้าต้องการก็เติมเงินเข้าไปแล้วก็กดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสองเจ็ดสองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ มีแพ็กเกจนี้ละค่ะที่ได้ความเร็ว ลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิตนะคะ ราคา สามร้อย ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายก็ถือว่ายังคุ้มอยู่ ถ้าใครต้องการที่ว่าใช้งานเยอะนะคะ อืม ต่อมาแพ็กเกจที่สอง เน็ตราคา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ จะได้เน็ต สี่จี หรือ ห้าจี เต็มสปีดนะคะ มาให้ก่อนเลย สิบ กิก เมื่อเราใช้งานครบเต็มจำนวน สิบ กิก จากนั้นเราจะได้เน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิตอีกจำนวน สี่สิบห้า กิก นะคะ สี่สิบห้า กิกใช้หมดแล้ว สามารถใช้เน็ตต่อเนื่องอีกที่ความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค นะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ แล้วก็จะได้แถมเน็ต มาให้อีก สิบ กิก นะคะ เน็ตที่แถมตัวนี้มาเนี่ยมันจะส่งมาในข้อความของเรานะคะ ให้เรากดรหัสที่เขาส่งมาในข้อความเพื่อยืนยันรับเน็ตฟรีตัวนี้อีก สิบ จิก จะมีแค่สองแพ็กเกจนี้คือแพ็กเกจราคา สามร้อย กับ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นที่ได้แถมมาอีก สิบ กิกนะคะ นอกเหนือจากเน็ตเต็มสปีด สี่จี ห้าจี แล้วก็เน็ตความเร็วต่อเนื่อง สิบห้า เมกนะคะ สำหรับราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนี้รวมภาษีเรียบร้อย สามารถกดรหัสนะคะ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองแปดสี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สามนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือน ราคา สองร้อย บาทต่อเดือนจะได้เน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิตนะคะ จำนวน สามสิบ กิก และก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ แพ็กเกจนี้ โทรฟรีนี้นะคะ จะได้โทรฟรีนานครั้งละ สิบห้า นาที ถ้าส่วนเกินหรือ อ่า มากกว่า สิบห้า นาที ถ้าโทรเกินก็คิดนาทีละ หนึ่ง บาท ทางที่ดีหมอแนะนำนะคะ ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาทีให้วางสายก่อนแล้วค่อยกดโทรใหม่ เพราะมันไม่ได้ตัดสายอัตโนมัตินะคะ เราต้องวางสายก่อนแล้วถึงจะกดโทรใหม่นะคะ สำหรับคนที่เน้นโทรด้วยก็ถือว่ายังได้อยู่นะ สองร้อย บาทเนี่ย ได้เน็ต สามสิบ กิก ก็ถือว่าถ้าเราที่บ้านเราติด Wi-Fi ตัวนี้ถือว่ายังพออยู่นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรมากมาย ถ้าไม่พอเราก็ซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ใช้งานเยอะๆ ก็ต้องไปใช้เน็ตที่ไม่อั้นไม่ลดสปีด หรือเน็ตราคา สามร้อย บาทต่อเดือนที่ความเร็วลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิตนะคะ ตัวนี้เมื่อเราใช้งานครบ สามสิบ กิกแล้วเนี่ย ความเร็วจะลดลงเหลือ สามร้อยแปดสิบสี่ เค นะคะ รหัสที่ใช้สมัครก็จะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองเจ็ดสาม สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ อ่า เป็นระบบเติมเงินนะคะ ต่ออายุให้อัตโนมัตินาน หก เดือนนะคะ ถ้าใครไม่ใช้ก็ไม่เติมเงินนะคะ ไม่ต่ออายุนะคะ แต่ถ้าใช้เติมเงินปุ๊บมันก็จะหักเลยทันทีนะคะ ต่อมาสำหรับแพ็กเกจที่คนใช้งานน้อยมาก อืม สำหรับเอาไว้ อ่า เดินทางสำหรับเดินทางแบบว่ากระทันหันหรือว่าใช้บ้างเล็กๆน้อยๆติดต่อทางไลน์หรืออะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ได้เน็ตความเร็วอยู่ที่ สี่ เมกะบิตนะคะ สิบห้า จิกนะคะ ได้ สิบห้า กิก แต่เมื่อเราใช้งานครบ สิบห้า กิก ความเร็วจาก อ่า สี่ เมกะบิต ก็จะลดลงเหลือ หกสิบสี่ เค นะคะ ตัวนี้จะสมัครก็เติมเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองเจ็ดเก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ สำหรับแพ็กเกจ สอง เมกะบิต สิบห้า กิก แล้วได้โทรฟรีในเครือข่ายของ เอ เอส ราคา เนี่ย ราคาเท่ากันเนี่ยก็ถ้าใครอยากจะสมัครแพ็กเกจนี้ก็ต้องกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองแปดหนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก อันเนี้ยตัวนี้จะลดสปีดลงจาก สี่ เหลือ สอง แต่ได้โทรฟรีในเครือข่าย เอ เอส แต่แพ็กเกจนี้ไม่ค่อยได้ขายค่ะ จะได้ขายก็คือได้ สี่ เมกไปเลยนะคะ เพราะ สอง เมกมันก็ยังช้าอยู่ แล้วก็ อ่าโทรฟรีได้เฉพาะในเครือข่าย แต่ถ้าคนไหนต้องการก็กดรหัสตามที่หมอนบอกนะคะ อันนี้ในเครือข่ายของ ais นะคะ แล้วเดี๋ยวหมอนจะลงแพ็กเกจของ True Move ให้นะคะ และเดี๋ยวจะมีโปรลับของ True Move ให้อีกนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังมีการจำกัดปริมาณอินเทอร์เน็ตให้เราอยู่ แต่ถ้าคนไหนที่ใช้งานเยอะๆก็ต้องสู้ราคานะคะสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาท ซึ่งมันก็แพงเกินเนาะอ่าพูดจริงๆก็แพงเกิน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้หมอนขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ